โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไอมาอัดคลิปแบบสั้นๆเลยเนาะจริงๆทำคลิปยาวไปแล้วแต่ว่าลง YouTube ไม่ทันนะคะอ่ะเดี๋ยวมาอัดคลิปสั้นๆแล้วอธิบายภาพนี้ให้เห็นเนาะว่าแบบมันเป็นทรงยังไงนะคะซึ่งแบบ โอเคราคาปัจจุบันเนี่ยเข้าไม่ทันแล้วไม่เป็นไรนะคะรอนะคะรออย่างเดียวเพื่อให้มันเบรกเป็นทรงนี้เนาะถ้าเบรกเป็นทรงนี้รอให้มันย้อนกลับมาหาราคาจากต้านกลายเป็นรับแล้วเดี๋ยวเราค่อยวางแผน buy กันนะคะตอนแรกเนี่ยที่ไอทำคลิปไปเนาะไออะวางแผนให้มีการ มีการ buy ทั้ง buy ทั้ง sell เลยราคาปัจจุบันนะคะเพื่อที่จะแบบถ้ามันถ้ามันพุ่งขึ้นไปเราก็เก็บขา buy ได้นะคะแล้วก็ปล่อยให้ขา sell อะ เอส แอล ไปเลยนะคะแล้วแต่ถ้ามันร่วงลงมาเนี่ยเราก็ได้เก็บขา sell เนาะแล้วก็ขา buy ก็ เอส แอล ไปยังไงยังไงค่าเฉลี่ยของ buy sell พร้อมกันเนี่ยมันก็มีค่าผลรวมออกมาเป็นบวกอยู่ดีแต่ต้องหลอดเท่ากันนะอืมอันนี้ก็คือจุดแรกแต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วนะคะไม่แนะนำแล้วว่าออกออเดอร์นะดังนั้นตรงนี้นะคะไอจะลบออกเอ้ยลบออกยังไงนะคะ อ่ะไอจะลบออกนะ โอเค ทีนี้นะคะถ้าโซน buy เนี่ยตอนนี้นะคะมันมีโอกาสย่อมาถึงนะส่วน buy pending ตรงนี้เนี่ยก็จะมอง buy ณราคาตรงนี้นะคะเพราะตอนนี้ที่มันอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงต้านเนาะไอก็ยังไม่แนะนำให้ buy นะคะจนกว่าเขาจะเกิด pattern ในการเบรกชัดเจนก็คือมีการทะลุแนวไปนะคะ อดีตเนี่ยมันเป็นแนวไอ้นี่อยู่นะทุกคน แล้วก็เปลี่ยนต้านเป็นรับนะคะแล้วก็ไป go to the moon ที่หนึ่งเก้าห้าสามนะคะอันนี้ก็จะเป็นแผนคร่าวๆของถ้ามันเบรกนะแต่ถ้ามันไม่เบรกนะคะตอนนี้ไอไม่เทรดนะตอนนี้ไอรออย่างเดียวนะคะรอให้มันเกิด pattern ที่เราจะเข้าออเดอร์ตามโซนที่ควรเข้าจริงๆนะคะแล้วก็ค่อยเทรดเนาะไม่งั้นถ้ามันตบราคาลงมาตามแนวต้านเนี่ยเราจะกลายเป็นถือหนักนะคะดังนั้นเนี่ยไม่แนะนำให้ buy นะคะและก็ยังไม่แนะนำให้ sell เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าถ้าเรา sell ตอนนี้ก็มีโอกาสทะลุผ่านดังนั้นตอนนี้เนี่ยจุดนี้เนี่ยสำหรับไอมันกลายเป็นจุดอ่อนนะเออนะคะเป็นจุดอ่อนของราคาที่แบบมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งสองทางนะคะ แต่ถ้า มันเกิดทางใดทางหนึ่งเช่น มีการย้อนราคากลับมาหาตรง buy pending ตรงนี้ไอถึงจะออกออเดอร์ buy นะหรือทะลุราคาไปชัดเจนนะคะไอจะรอให้เขามีมีแบบมา test ราคาจากต้านกลายเป็นรับเนาะแล้วไอค่อย buy ขึ้นไปนะคะอันนี้คือในขา buy ส่วนขา sell เนี่ยไอก็จะมองด้านบนเลย ด้านบนก็คือในส่วนของ เอ่อ supply นะคะที่มีอยู่นะคะว่าเขาจะไปถึงปุ๊บเนี่ยก็เกิด pattern เนาะในการที่แบบบ่งบอกของแท่งเทียนเป็นขาลงนะคะไอก็ค่อย sell ลงมาตามตาม supply ที่มีอยู่ด้านบนนะคะก็จะมี supply แบบย่อยอยู่เยอะแยะมากมายเลยซึ่งอันเนี้ยถ้าไปถึงจริงๆเดี๋ยวไอค่อยมาอัพคลิปอัดเอ่ออัดคลิปอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็แจ้งคร่าวๆประมาณนี้เนาะขอให้ทุกคนแบบรออีกนิดนึงเพื่อให้มัน confirm ก่อนนะคะในการเข้าออเดอร์เพราะเราจะได้มีการเกิดกำไรอย่างยั่งยืนกับตลาด Forex อาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะเพราะตอนนี้อยู่ข้างนอกนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี